ผมเชื่อว่าจำเลยทั้งหลาย เจ็ดแปด คน คงรู้กัน นัดแนะกัน เล่นข้อกฎหมาย จะไม่แสดงตน จะไม่ไปมอบตัว จะทำตัวให้หาย จนกระทั่งถึงเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม เรื่องนี้มันเกิดมา ยี่สิบ ปี รัฐบาลทักษิณ ตั้งคณะกรรมการอิสระ ขึ้นพิจารณา แล้วก็หายเงียบไป แล้วก็กลายเป็นเรื่องของตำรวจ ตำรวจก็สอบแล้วสอบอีกอยู่นั่น ซึ่งมันดูแล้วเนี่ยมันกระบวนการยุติธรรมระหว่างตอนตำรวจกับอัยการเนี่ย มันทำไมยาวนานขนาดเกือบ ยี่สิบ ปีเนี่ย มันก็บอกอะไรบางอย่างว่า เรื่องนี้ มันไม่ธรรมดา บุคคลที่เป็นจำเลยที่ศาลออกหมายจับ มันตัวใหญ่ๆทั้งนั้น อดีตแม่ทัพภาค ผู้บัญชาการตำรวจระดับสูง ระดับผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็เกิดขึ้นในสมัยทักษิณ คุณคิดว่าเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ย เจ้าหน้าที่ระดับเล็กเขาทำเองอย่างนั้นเหรอ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เหตุการณ์ระดับนั้นเนี่ย พื้นที่ตัดสินใจที่จะ สลายการชุมนุม เอาน้ำฉีด เข้าไปสลายเข้าไปจับกุม แล้วทำให้คนเสียชีวิตทั้งทุบทั้งตีทั้งเตะทั้งต่อย แล้วก็จับคนถอดเสื้อมัดไขว้หลัง แล้วก็จับขึ้นนอนบนบนรถ แล้วก็มีการยิง บางคนก็โดนที่หน้า บางคนก็โดนที่ตัว มันเป็นไปได้เหรือว่าเจ้าหน้าที่ระดับระดับเล็กเนี่ยของเราเนี่ย ถ้าไม่ได้ถูกสั่งการโดยระดับสูง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถ้าขึ้นศาลมันก็จะสาวไป มันก็จะไป ถึงระดับไหนก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเมื่อไปถึงตัวใหญ่เนี่ย ตำรวจจับยากครับ ตำรวจไทยเนี่ย ถ้าคนตัวใหญ่มันมองไม่ค่อยเห็น มันหลบอยู่ที่ไหนก็มองไม่ค่อยเห็น แต่ถ้าคนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย มันกลับมองเห็นง่ายว่าอยู่ที่ไหน คุณสังเกตดูมาปล้นร้านทองเนี่ย วันเดียวก็จับได้ ถ้าเป็นตัวเล็กตัวน้อย ตำรวจไทยเก่งมากเลย